เอาละหลังจากที่ทุกคนอาจจะเห็นคนเก่งๆ หรือ pro player เนี่ยเล่นกันอย่างเก่งกาจและโคตร pro player คลิปอะไรแบบนั้นนะครับ ทุกคนคงเห็นกันมาจนเบื่อแล้ว แล้ววันนี้เราจะมา แสดงให้ดูนะครับถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ pro player นะ แล้วก็ตรงกันข้ามกับคำว่าแม่น แล้วก็คำว่าเก่งกาจผิวไหวดั่งสายลม วันนี้เราจะไปยืนเป็นหินให้เขายิงกันนะครับ ระเบิดแน่จริงๆ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีที่จะทำให้เรากด trio มาได้แบบไม่ต้องกลัวโดนด่านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นกากแค่ไหนก็ตาม วิธีที่ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ นั่นก็คือ
火薬にも火花は必要なの。
แค่นี้ครับ ง่ายๆเลย โอ้โห กูว่าแล้วกูเป็นแน่นอน โยนให้เพื่อนดิ
行きましょう。
ไปเลย เกมเนี้ยขอห้าวิพอ ดูจากสถานที่ลงนะครับเนี่ย ก็สัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานนะครับ อย่างที่ผมพูดเลยครับ เกมเนี้ยขอห้าวิพอ เฮ้ยแต่ เฮ้ย ไม่มีใครมาเลยเหรอ มีนี่วะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเพื่อน กูแม่นมาก บอกเลยกูโคตรแม่น มันมันไม่โดนเลย มันมันก็โดนแหละ แต่มัน มันโดนไม่แรงอะผมว่าผมควรบริจาคเกาะม่วงให้เพื่อนว่ะ ผมไม่ควรจะเก็บมันมา มันรู้สึกว่ามัน ดีอะไรบางอย่างว่ะ ใช่ปะเนี่ย ขึ้นไปตายได้เลย อยู่กับเพื่อนเดี๋ยว ฮ่า ไม่ต้องห่วงเพื่อน เรามีปืนยิงระยะไกลประมาณห้าร้อยหลา เฮ้ย เราทำอะไรไม่ได้เลยอะนะ นำหน่อยสิ เฮ้ย ก็โดนอยู่นี่หว่า ไม่ธรรมดานะเนี่ย damage ที่โดนเนี่ย โคตรเบา อู้อย่างรวดเร็ว บอกตรงๆนะ เกาะม่วงเนี่ยสำหรับคนอื่นเนี่ยมันอาจจะดูเยอะมาก แต่สำหรับกูเนี่ย ไม่ต่างกับเกาะเทา เฮ้ย jump master อีกแล้วเหรอ เอาให้เพื่อนดิ กูโดนไปแต่เอาหัวจุ่มทะเล โอ้ที่นี่มันคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เพิ่งลงไปอ่ะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แหก ว้าว นี่มันปืน ปืนเทพ ถ้าเราข้ามไปฝั่งนั้นนี่ อาจจะเจอ อาจจะเจอผู้คนมากมายรออยู่ แต่มันไม่มีเลยว่ะ เห็นอะไรกันเหรอโอ้เห็นแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรตัดหน้าไปอ่ะนั่นไงล่ะอยู่ในนั้น ทำไงดี เข้าไปบวกก็สู้เขาไม่ได้ โอ้โห อยู่ในบ้านแค่นี้เอง เอาละมันถึงเวลาแล้ว อู้ยอู้อู้อู้เพื่อนมันเดินเข้ามาได้ทำไมกูเดินเข้ามาแล้วกูโดนยิงเนี่ย ทิ้งเกาะฟ้าเอาเกาะเทาเพื่อนเห็นอะไร เพื่อนเห็นอะไรอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วยิงไม่โดนเลย เชิด เอ้านี่คนอื่นเหรอ คุณโดนเพื่อน กดแม่งไง โอ้ my god เกมเมด เอ้า เอ้ยมันกลมกลืนกับร่างปลอมอะมองไม่เห็น โอเคแอมเดด โอ้ โอ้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 ทำไมบินเป็นจังหวะอย่างเงี้ยทำได้อย่างไรเนี่ย โอเคดูจากเงาแล้วนะครับ กูตาย ไม่ต้องเอาสักอย่างกูเก็บหมดแล้วเพื่อนไปไหนแล้วอยู่ข้างล่างตัวเปล่าไม่มีอะไรเลยโอ้เชิด เราจะเอาหมัดเข้าไปวันพันมันเลยเหรอ เพื่อนมันมีปืนนะกูไม่มีไง มีละ โอเค มันจบแล้ว โดนให้กูหน่อยดิ ว้าเฮ้ย แล้วจริงเหรอจากดูโอกลายเป็นทีโอแล้วนะอ่ะแต่ก็ไม่ต่างกันมากหรอกนะเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเพื่อนเราจะออกหรือเปล่า ว้าว ไม่ออกด้วยละ เราจะซับไนท์ถึงที่สุดเองไม่ต้องห่วง เพื่อนเดินอย่างแหลก ไม่อยากจะเชื่อมยิงมันโดนด้วย อะไรว่าเดินมาเมาๆอ่ะแล้วกูก็ยิงมันไม่โดนด้วย เอาจริงเหรอครับเนี่ยเอาจริงเหรอครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ว้าวเห็นแล้ว เอ้าปะ ตกกระจาย โอ้ อะไรเยอะแยะวะเนี่ยยิงไม่โดนอ่ะ เอาจริงดิ โอ้ว้าววงกำลังจะฆ่าเอาตาย ว้า เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอเห็นแล้วไม่ยิงเนี่ยเอาจริงเหรอ เพื่อนชาร์จ ชาร์จตาม ว้าว โอ้ว้าวมันอยู่ในนั้น โอ้ว้าวมันวิ่งไปทางนั้นแล้วแล้วก็มันจะตายเด็กไม่ช้า เอางั้นเลยนะได้ยินเสียงเหมือนข้างบน ข้างบนมาหรือเปล่าโอ้แมน รู้สึกอันตรายชะมัดเลยข้างบนจริงด้วย โอเค I'm dead ไม่ใช่ไม่เลิกอ่ะจริงๆ อุ้ยอยู่นู่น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 โอ้เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเหรอ นู่นไงเล่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ได้ยินเสียงยิงกันแต่ยังไม่เห็นอะไรเลย คือก็เหมือนจะเห็นแล้วแหละ พยายามวิ่งหาสุดความสามารถ ยิงอะไรเนี่ย มันยิงโดนกูหน่อยเหอะ ไม่ใช่ไม่เลิกอ่ะจริงๆ ตัวมันอยู่ไหนวะ ปืนมัน ขอบคุณเพื่อน มิดแม่งทุกนัด How can I do that? เฮ้ย ตานี้มาดีว่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย โดนทิ้งแล้ว แย่จัง อ๋อ ลงข้างล่างนี่เอง เออลองกดป๊อกแป๊กดูก็ดีนะ
標的がダウン。リロシールドをリチャージ中。シールドをリチャージする。
What the What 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 นี่มันอ่าอะไรเนี่ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนโคตรเก่งเลย ว้าว
エーペックスのチャンピオンとなりました。
What What ฮะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย วู้ว้า เนี่ยมาพูดไม่แชมป์ไม่เลิกเนี่ยก็ ก็เนี่ยได้แชมป์แล้ว เรียกได้ว่า ว้าวเออเออเออเอ๊ะเอ๊ะยิงเอ๊ะเดินหมุนหมุนวนวนยิงโง่โง่เอ๊ะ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